เดือน 2 เดือนที่ผ่านมามันจะมีบรรยากาศการ call out ให้ดาราเนี่ยออกมาแสดงความเห็นทางด้านการเมือง เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าออกมาปุ๊บ ตรรกะของคนที่สนับสนุนการชุมนุมตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าพอคนใหญ่คนโตคนที่มีพลังออกมาพูดเนี่ยมันมีพลังนะบรรดาใน Twitter เนี่ยต่อให้ติดแฮชแท็กกันเป็นล้านเนี่ยบางที มันส่งเสียงมันไม่เท่าดาราคนหนึ่งที่แบบปุ้มทีเดียวเลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็เริ่มมีดาราคนนั้นคนนี้ออกมาพูดแต่ตอนหลังเนี่ย
ยังไม่เท่าดารา
ดาราที่ก่อนหน้านี้คนเนี่ยไม่คาดคิดว่าจะออกมาแสดงความเห็นหรือออกมาพูดอะไรเนี่ยเริ่มออกมาพูดมากขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
สองคนล่าสุดเนี่ยก็คือคุณนิชคุณกับคุณแบมแบมนะครับนิชคุณหรเวชกุลแล้วก็แบมแบมกันพิมุกภูวกุลนะครับสองคนนี้เนี่ย
GOT7
ล่าสุดได้ออกมาแบมแบมเขาก็เซเว่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณนิชคุณใน 2PM นะสองคนนี้เนี่ยล่าสุดเขาก็ออกมาพูดแล้วนะครับคุณนิชคุณนะครับก็ออกมาทวีตในวันที่
ใช่
17 ตุลาคมนะครับบอกใน Twitter บอกว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมทนดูไม่ได้ความรุนแรงไม่เคยช่วยอะไรขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะครับ Hottest ต้องดูแลตนเองด้วยครับอันนี้ของคุณนิชคุณ
ค่ะ Hottest ก็คือกลุ่มแฟนคลับของคุณนิชคุณนะคะ
ชื่อด้อมเขาใช่ไหม
ใช่ ชื่อแฟนคลับเขา แบมแบมก็ออกมาเหมือนกันค่ะ บอกว่าความรุนแรงไม่สามารถจะแก้ปัญหาใดๆได้ อย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชน การเปิดใจรับฟังและเคารพในสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนเป็นจุดเริ่มต้นแห่งทางออก ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ หลังจากที่ทั้งสองคนออกมาเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นไอดอลไทยที่เขาไปดังไกลถึงเกาหลี แล้วก็มีคนติดตามใน Twitter เนี่ยเยอะมากทีเดียวนะคะ ของคุณนิชคุณเนี่ยมีคนรีทวีตไปนะคะ อยู่ที่ 45,000 ครั้ง ของแบมแบมเนี่ย 190,000 ครั้งค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ติดตามทั้งนิชคุณทั้งแบมแบมเนี่ยเป็นทั้งชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยติ่งเกาหลีในไทยเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าหากว่าคนที่เป็นดาราไทยไปดังไกลถึงเกาหลีเนี่ยส่งสารนี้ออกไปก็จะทำให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมามองที่ประเทศไทยนะคะ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันพอดาราออกมาพูดเนี่ยมันก็มีความเห็นที่มันแตกต่างกันเหมือนกัน คือกลุ่มนึงก็มองว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยดาราไทยก็ออกมา call out แล้วนะโดยเฉพาะดาราไทยที่ไปดังที่เกาหลีแล้วก็ดังไปทั่วโลกเนี่ย
ครับ
แต่อีกกลุ่มนึงก็มองว่าจริงๆอ่ะคือที่ดาราออกมา call out เนี่ยเป็นเพราะว่าเขา save ตัวเองจากการโดนแบนหรือเปล่านะคะหลายคนก็บอกว่ามันมาช้าเกินไปไหมรอให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็เพิ่งจะออกมา
ครับ อืม
และที่สำคัญก็คือว่าทำไมถึงสื่อสารอย่างเช่นคุณนิชคุณเนี่ยก็สื่อสารไปถึงเฉพาะแฟนคลับของตัวเองหรือเปล่าว่าอยากให้จะให้กลุ่มที่เป็น
ครับ
Hottest เนี่ยปลอดภัยแล้วคนอื่นๆล่ะนะคะเขามีการเถียงกันเยอะมากในกลุ่มของ Twitter คือต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ใช้ Twitter อ่ะส่วนหนึ่งก็คือเป็นติ่งเกาหลีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นติ่งดาราไทยที่ไปดังที่เกาหลีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะดันเพดานให้มันสูงขึ้น แล้วก็อยากจะให้คนที่มีปากมีเสียงเป็นกระบอกเสียงจริงๆ อย่างเช่นคนดังเหล่านี้เนี่ยออกมา call out เพื่อพวกเขาด้วยเหมือนกัน
เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ถกกันไปว่าตกลงในความพอดีของดารานั้นควรจะทำระดับไหนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับแวดวง
ค่ะ
K-pop ก็คือแฟนคลับนะแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยเขาได้มีการรวมตัวกันนะครับคือตอนนี้เนี่ยวาระในการปกป้องผู้ชุมนุมเนี่ยก็เป็นวาระที่แฟนคลับเกาหลีเนี่ยเขาขยันขันแข็งเดินหน้ากันเต็มที่นะ
เป็นเรื่องใหญ่มาก
แล้วมันก็มีการไปรวบรวมมา นะว่าเขาเนี่ยออกมาสนับสนุนผ่านคุณทรายเจริญปุระนะครับโอนเงินเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปทำเรื่องของที่นอนอาหารสิ่งของต่าง
ค่ะ เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับม็อบพูดง่ายๆค่ะ
ๆใช่ท่อน้ำเลี้ยงแบบเปิดตัว นะพอพูดถึงคำว่าท่อน้ำเลี้ยงเมื่อก่อนมันจะดูเหมือนหลบๆซ่อนๆเดี๋ยวนี้เขาเปิดตัวกันแล้วว่าฉันนี่แหละเป็นท่อน้ำเลี้ยงเองนะครับ
ใช่
นะโอนเสร็จปุ๊บก็บอกเลยนี่สลิปนะครับ แต่ว่า ไล่เรียงกันไปเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านเบสใช่ไหมกอย่าถ้าเกิดพี่อ่านผิดเนี่ยก็ช่วยแก้หน่อยนะบ้านเบสต่างๆของวงต่างๆเนี่ยเขาก็ออกมาประกาศว่ายอดเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งยอดอัปเดตวันนี้วันที่
ใช่ค่ะ
19 เอาแค่ถึงตอนช่วงสายของวันนี้นะครับ
อืม
ยอดอัปเดตอย่างแฟนคลับ BTS หรือว่ากลุ่ม Army นะครับ Army ที่เป็นแฟนคลับ BTS นะไม่ใช่กองทัพบกนะครับ
ใช่ค่ะ
ยอด
<chuckles> อาร์มี่เป็นชื่อเรียกแฟนคลับอีกทีหนึ่ง
Army ของ BTS นะครับ 459,169 บาทนะครับ
ใช่
ถัดไป EXO
EXO-L แฟนคลับของ EXO เนี่ยนะคะอยู่ที่ 300,704 บาทค่ะ กลุ่มอากาเซ่ของ GOT7 นะคะอยู่ที่ 344,086 บาท
ครับ
กลุ่มโซวอนนะคะแฟนคลับ Girls' Gen นะคะอยู่ที่ 779,562 บาท กลุ่มวันลาเบิลนะคะแฟนคลับของวันวันค่ะก็อยู่ที่ 71,975 บาท
ครับ
กลุ่ม Blink นะคะแฟนคลับ Blackpink เนี่ยอยู่ที่ 199,211 บาทค่ะ กลุ่ม NCT Zen นะคะแฟนคลับ NCT อยู่ที่ 152,157 บาท กลุ่ม ELF นะคะแฟนคลับ Super Junior ค่ะก็อยู่ที่ 713 บาท กลุ่ม Iconic นะคะแฟนคลับ iKON อยู่ที่ 1418 บาท แล้วก็อีกหลายบ้าน ก็เรียกว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงม็อบในครั้งนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเลยแหละส่วนใหญ่เนี่ยมาจากกลุ่มแฟนคลับเกาหลีนะคะ ยอดรวมๆทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 3,759,576 บาทค่ะ อันนี้เป็นเวลาเมื่อช่วงประมาณ
ครับ
10:30 นนะคะของวันนี้ค่ะ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ BTS โอ้โหตอนนี้มันมีทั้ง BTS 2 BTS
ที่เป็น BTS จริงๆ
แล้วก็มี Army ที่เป็นแฟนคลับ BTS กับ Army กับทัพบกอันนี้
<chuckles> ค่ะ
BTS ที่เป็น เรื่องของรถไฟฟ้า
อืม
นะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ BTS กับ MRT เนี่ยก็ถูกกระแสต่อต้านจาก
แฟนคลับเกาหลีเหมือนกัน
ของทั้งแฟนคลับเกาหลีทั้งผู้ชุมนุมแหละเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหพอไปชุมนุมปุ๊บก็สั่งปิดมันก็ กลัวว่าคนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่าเนี่ยม็อบเนี่ยทำให้ BTS ปิดแต่ผู้ชุมนุมเขาพยายามยืนยันว่าฉันไปชุมนุมปกติเลยเธอก็เปิด BTS ไปมันไม่มีผลเสียอะไรหรอกนะแต่ทีนี้เนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาแฟนคลับเกาหลีเนี่ยเวลาเขาพอถึงวันเกิดของ
อืม
member คนไหนเนี่ยเขาก็จะมีป้ายไปติดตาม BTS ตาม MRT
ใช่ LED ใหญ่มาก เวลาเราลง MRT หรือว่าเราขึ้นบนรถ BTS เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าคนนี้คือใครอย่างบางทีอ่ะกอย่าก็ไม่รู้จักว่าคนนี้คือใครใช่ไหมแต่ว่าเวลาเรารถติดแล้วเราเห็นป้ายอ่ะเราก็จะเริ่มรู้จักว่าเฮ้ยคนนี้คือใครก็เหมือนกับฐานแฟนเขาอยากจะให้
ครับ
คนอื่นน่ะรู้จักศิลปินที่เขารักมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการแบบตอบแทนแฟนคลับด้วยที่ตอบแทนแบบศิลปินที่เขารักด้วยนะทำให้แบบฐานแฟนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆคนเห็นหน้ามากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ใช่ แต่ว่าประเด็นคือแต่ละป้ายเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะ
แพงแพง
แล้วเขา donate เงินกันเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยก็เอาให้ BTS เพื่อให้ติดป้าย
ใช
แต่ถึงเวลางี้อ้าวดันมาทำกับเราแบบนี้
่
อันนี้ความรู้สึกของเขาไง ตอนเนี้ย
BTS ที่เป็นรถไฟฟ้าคือเขาจะไปโฆษณาใน BTS รถไฟฟ้า
เออใช่
อืม
ตอนนี้เขาก็เลยรวมตัวกันบอกต่อไปนี้ระงับการไปติดตามป้ายต่างๆ อย่าให้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เรา donate กันมาเนี่ยไปถึงมือ BTS แล้วก็ MRT เพราะว่าเขาก็มองว่าทั้ง BTS แล้วก็ MRT เนี่ยทำไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืม
ก็คือ sensitive ไปถึงเวลาประกาศชุมนุมปุ๊บก็หยุดสถานีบริการตลอดเวลา ก็รู้สึกว่ามันเข้าทางรัฐบาลมากเกินไปนะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
development ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ วงการ K-pop ที่มาเชื่อมโยงกับการเมืองไทย
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ